สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ YouTube ช่อง Praw Property นะคะ แพรวพามาดู อาคารพาณิชย์ค่ะ จะเป็นอาคารพาณิชย์ให้เช่านะคะ2ห้องคู่นะคะ พิกัดจะอยู่ที่สนามช้างนะคะ หลังสนามช้างนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เป็นอาคารพาณิชย์2ห้องที่ตีทะลุ กันแล้วนะคะ มี2บันได ข้างล่างทะลุถึงกันได้เลย แต่ข้างบนค่ะ ข้างบนไม่ได้ทะลุถึงกันนะคะ อันนี้ก็คือเจ้าของบ้านเขาทำเป็นรั้วรอบขอบชิดเอาไว้ สามารถนำรถเข้ามาจอด ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ลูกค้าคนไหนเช่าแล้วแบบอยากเปิดเป็นซูเปอร์เนี่ย ก็คือได้เลย ตอนนี้ก็คือของที่อยู่ในนี้ทั้งหมดกำลังประกาศขายอยู่นะคะ ถ้ายังไม่ขายขายยังไม่ได้ แล้วมีคนมาเช่าสามารถแบบ อยากใช้ต่ออย่างเงี้ยอันนี้เราก็ให้ใช้ได้นะคะ ข้างล่างจะเป็นตีทะลุกันแบบนี้เลยค่ะ เป็น2ห้อง ด้านหลังก็จะเป็นครัว เหมือนกันทั้ง2ห้องนะคะ หลังนี้นะคะปล่อยเช่านะคะ 20,000 บาทนะคะ แต่ว่าเราจะมีเฟอร์นิเจอร์ มีแอร์ มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่มเติมให้หมดนะคะ อันนี้ก็คือ แพลมาอัดก่อน เพราะว่าลูกค้าเพิ่งจะตัดสินใจว่าอยากจะให้เช่า ก็ส่วนต่างๆจะเพิ่มเติมให้นะคะ ถ้ามีคนเช่านะคะ ห้องน้ำข้างล่างก็จะมี2ห้อง แล้วก็ด้านหลังต่อเติมเต็มพื้นที่เอาไว้แล้ว สามารถ เก็บของอะไรเงี้ยได้สบายๆ มีหลังคา มีปั๊มน้ำถังสำรองน้ำ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนค่ะ ข้างบนก็จะมีฝั่งละ2ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะ รวมแล้วก็จะเป็น4ห้องนอน 4ห้องน้ำ ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากๆค่ะ เราใส่เตียงที่นอนให้นะคะ ใส่เฟอร์นิเจอร์ให้ ห้องน้ำก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันค่ะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้ง มีเครื่องทำน้ำอุ่น อันนี้เป็นห้องนอนด้านหลัง อันนี้พอเปิดข้างหลังให้มันทะลุถึงกันเอาไว้ เพราะว่าพอจะเดินอ้อมมาด้านหลังแบบนี้ อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่ง ก็ลักษณะจะเหมือนกันเลย ห้องน้ำข้างบน1ห้อง พอเปิดแอร์เอาไว้ ก็มีเตียงมีที่นอน นี้มีระเบียงด้านหน้า แพนให้ดูรอบๆ ลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ สามารถเช่าเป็นออฟฟิศ หรือแล้วก็เป็นอยู่อาศัยได้ด้วย หรือจะทำกิจการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาคุยกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ